เราพยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่โดยการผสมผสานจากจุดแข็งเดิมคือคาร์ม็อบซึ่ง สามารถจะทำให้พี่น้องออกมาร่วมแสดงพลังกันได้มาก เราพยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่โดยการผสมผสานจากจุดแข็งเดิมคือคาร์ม็อบซึ่ง สามารถจะทำให้พี่น้องออกมาร่วมแสดงพลังกันได้มากแล้วแต่ละครั้งที่ทำคาร์ม็อบเราสรุปภารกิจกันว่ามีการขยายตัวในเชิงปริมาณมีรถมีคนออกมาเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลานั่นหมายความว่าคาร์ม็อบเนี่ยพาคนข้ามพ้นข้อจำกัดเรื่องโควิดมาส่วนเมื่อมีการจัดกิจกรรมชุมนุมกันบนท้องถนนก็ยังเห็นพลังผู้คนแต่ก็พบว่าเรื่องโควิด -19 ยังเป็นประเด็นสำคัญที่คนเขารู้สึกกังวลในการที่จะแสดงพลังเข้าร่วมดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจึงจะสร้างโมเดลใหม่จะมีการชุมนุมอยู่ที่แยกอโศกด้วยแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนรถยนต์ผ่านแยกอโศกด้วยเพื่อที่จะดูว่าการผสมกันระหว่างคาร์ม็อบกับคนม็อบมันจะทำให้เรามีการต่อยอดเป็นรูปแบบการแสดงพลังครั้งใหญ่นัดต่อไปยังไงบ้างกำลังจะมีการนัดแสดงพลังขับไล่พลเอกประยุทธ์ ครั้งสำคัญในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ดังนั้นวันสองวันนี้จะเป็นการผสมสูตรโดยใช้อโศกเป็นฐานที่มั่นวันพรุ่งนี้ก็จะมีขบวนมอเตอร์ไซค์ที่เขาตอบรับแล้วว่าจะเข้าร่วมแล้วก็จะมีขบวนต่างๆที่กำลังประสานงานที่จะเข้ามาร่วมอีกคิดว่าภายในสัปดาห์นี้จะได้เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนของรูปแบบการชุมนุมและก็ขับเคลื่อนต่อไป